ไป
ดันไปไหน
ดันเข้าข้างใน เข้าข้างใน เข้าไปข้างใน เออพอ
คือสับเฮ้ยคือโยกมาตั้งนานคือสับ
วิธีทำฝ้านะคะ สอดลวดยึดฝ้า แล้วก็ใส่เข้าไปในท่อ พร้อมหมุนค่ะ ให้เป็นเกลียวเพื่อที่จะยึดไม่ให้ฝ้าร่วงลงมา แค่หมุนหมุนหมุน
หมุนแล้วดึงท่อลงมา
แล้วก็ดึงท่อลงมาหมุนไปเรื่อย จนกว่าจะอยู่อะค่ะ นี่เสร็จแล้วตัวยึดฝ้าหนึ่งตัว แล้วก็มาต่อวิธีการมัดฝ้านะคะ เนี่ย พอเราได้ระดับแล้ว เราก็เอาฝ้ามาเกี่ยว มันจะมีตัวเกี่ยวงอๆ แล้วก็ตามระดับเลยค่ะ มัดตามความสั้นยาวของฝ้าเลย ได้อย่างเงี้ย มันก็จะยึดฝ้าอยู่ เนี่ยค่ะ
ก็ตัวนี้พอดีแล้วเนี่ย
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้มันตายแล้ว
เดี๋ยว โอเค ตัวตั้งฝ้านะคะ เนี่ย เป็นสองตัวเนี่ยค่ะ เนี่ย ใส่อย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอาฝ้าเข้ามาอยู่ในนี้ เพื่อที่เป็นตัวยึดฝ้า แล้วก็ไปผูก
ตัวยึดรับน้ำหนักฝ้า
เดี๋ยว ตัวตั้งซีไลน์
ตัวตั้งซีไลน์หรือตัวยึดเพื่อรับน้ำหนักฝ้านะคะ คือตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ยึด
ยึดเรียบร้อยแล้ว
พอเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ฝ้าทำเป็นตารางอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมที่จะยิงฝ้าเข้าไปติดกับซีไลน์เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ทำซีไลน์ทั่วบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมายิงฝ้ากัน นี่ช่างกำลังทำงานเนี่ย ขั้นตอนนี้คือเอาซีไลน์ขึ้นมาเพื่อที่จะยึดน็อตให้ซีไลน์ติดกันสำหรับยึดติดฝ้า ยิงสกรูติดฝ้านะคะ ช่างกำลังทำงาน ใครสนใจจ้างได้นะคะ ช่าง นี่ดูช่างแต่ละคนอุดมสมบูรณ์อ้วนพีอ้วนพี เนี่ยค่ะ วิธีการทำงานของช่างนะคะ เนี่ยค่ะ สังเกตดูก็คือจะเห็นลวดที่เป็นซี่ๆลงมาที่ช่างเอาไว้ยึด จับซีไลน์เพื่อยึดฝ้านะคะเนี่ย เยอะแยะมากมาย เพื่อที่จะ ให้ ฝ้าไม่หลุดลงมาไม่ให้ฝ้าแอ่นนะคะเนี่ยค่ะ
ข้างล่างแล้วพี่เอาไง
นี่นะคะ เอาซีไลน์ มาตีตารางเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ยึดน็อต สำหรับยึดซีไลน์ฝ้า
โอ้ไม่เข้าท่า
เนี่ยค่ะ ฝ้าหลุมวันนี้เราจะมาทำฝ้าหลุมนะคะ
มันไม่
เครื่องมือก็สำคัญนะคะ
อืม
โอเค
เห็นไหมคะ
ดึงไว้แล้ว
ง่ายค่ะไม่ยากเลย
อย่าได้ตอน
คนที่ช่างมือโปรห่อสงสัยเหล็กมันจะหนา
ค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆช่างค่อยๆยิงค่อยๆเครื่องมันแรงยิงเร็วมาก เครื่องมันแรงยิงเร็วมากไม่ได้ อ่ะนี่ช่างอีกคนนึงขึ้นมานะคะ
ไม่ต้องนี่ไงนั่นมันกงเก้งกงเก้ง
ดูสิคะเตรียมตัวยิง เหล็กมันก็จะแข็งหน่อย
เสร็จแล้ว เอ๊ะใครทักป้า
นี่นะคะการลักษณะการยิง
สี่พวด
น็อต คือมันสามารถที่จะยิงทะลุเหล็กได้ ต้องบอกร้านขายค่ะว่า น็อตพุก สกรูเหล็กอะไรอย่างเงี้ย น็อตฝ้า เนี่ยช่างมือโปรช่างมือโปรช่างมือหนึ่งมือวางอันดับหนึ่ง เนี่ยค่ะใกล้จะเสร็จละเหลือแต่เอา แผ่นฝ้าขึ้นมา